สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะอยู่กับคุณครูละลิตาปราบพานนะคะ หรือชื่อเล่นของคุณครูก็คือ คุณครูลูกหมูนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นหน้าครูแล้ว แล้วก็รู้จักชื่อครูด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิชาที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรามาดูสิคะว่าวันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรคะ เรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปดูโจทย์ปัญหานะคะ ขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เราต้องรู้จักวิธีการ แก้โจทย์ปัญหานะคะ ครูให้ 4 ขั้นตอนนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ขั้นตอนที่1อ่านทำความเข้าใจปัญหา ว่าโจทย์เขาถามหาอะไร โจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่2คือ วางแผนแก้ปัญหา หลังจากที่เราดูว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง แล้วก็โจทย์ถามอะไรนะคะ เราต้องวางแผนแก้ปัญหาโดยวิเคราะห์โจทย์ค่ะว่าสามารถหาคำตอบได้จากการบวกหรือว่าการลบนะคะ ขั้นตอนที่3หาคำตอบ เรารู้วิธีการหาคำตอบแล้วนะคะ เราก็ทำการบวกหรือว่าลบนะคะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ครูให้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ เด็กบางคนนะคะสามารถ หาคำตอบได้นะคะ แต่บางครั้งอาจจะลืมเช็คคำตอบนะคะ ทำให้เราจะเสียคะแนนไปนะคะ ข้อนี้ครูเลยจัดให้เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลย โจทย์ข้อแรกนะคะ อ่านไปพร้อมๆครูเลยนะคะ ป้อมมีมะม่วง3ผล ป้าให้มาอีก4ผล ป้อมมีมะม่วงรวมกันกี่ผล อ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ป้อมมีมะม่วง3ผล ป้าให้มาอีก4ผล ป้อมมีมะม่วงรวมกันกี่ผล หลังจากที่เราอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูสิคะว่าโจทย์เขาถามหาอะไรนะคะ โจทย์เขาถามว่า ป้อมมีมะม่วงรวมกันกี่ผลนะคะ คราวนี้แล้วโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างคะ โจทย์เขาให้ ป้อมมีมะม่วง3ผล ป้าให้มาอีก4ผลนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา จากสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เด็กๆสามารถรู้ได้เลยว่า เราจะหาผลลัพธ์ได้โดยวิธีการ บวกนะคะ keyword สำคัญของการบวกนะคะ มักจะออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ คือคำว่า รวมค่ะ เอามารวมกันนะคะ แปลว่าจำนวนมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเมื่อจำนวนมันเพิ่มขึ้น วิธีที่เราจะหาคำตอบก็คือการบวกนั่นเองค่ะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ3บวก4เท่ากับเท่าไหร่3บวก4เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆลองคิดหาคำตอบดูนะคะ บางคนนะคะ เก่งมากนะคะ3บวก4ผลลัพธ์ก็คือ7นั่นเอง เราได้คำตอบคือ7ส่วนที่สำคัญนะคะ เราอย่าลืมใส่หน่วยให้เขาด้วยนะคะ หน่วยของเขาก็คือผลนะคะ เราต้องตอบหน่วยของเขาด้วยนะคะ ตอบ7ผลเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า7มีค่ามากกว่า3นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ ตาเลี้ยงเต่า2ตัว เต่าออกลูกมาอีก3ตัว ตามีเต่าทั้งหมดกี่ตัว ตาเลี้ยงเต่า2ตัว เต่าออกลูกมาอีก3ตัว ตามีเต่าทั้งหมดกี่ตัว อ่านโจทย์ดูแล้ว เรามาดูสิคะ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่า ตามีเต่าทั้งหมดกี่ตัว คราวนี้โจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้างคะ ตาเลี้ยงเต่า2ตัว เต่าออกลูกมาอีก3ตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่า ตาเลี้ยงเต่า ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ตรงนี้ครูต้องลบออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันติดมานะคะ ตา เลี้ยงเต่า2ตัว เต่าออกลูกมาอีก3ตัว นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราต้องรู้ว่า จาก สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก เราสามารถหาคำตอบได้โดยการบวกหรือว่าการลบคะ เต่าออกลูกมาอีก3ตัว เป็นการเพิ่มจำนวนใช่ไหมคะ การเพิ่มขึ้นแปลว่ามันต้องเป็นวิธีการบวกนะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ ดังนี้ค่ะ2บวก3เท่ากับเท่าไหร่นะคะ2บวก3เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนลองคิดหาคำตอบดูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือ5นั่นเอง5หน่วยคือตัว คราวนี้ดูสิคะว่า คำตอบสมเหตุสมผลไหมคะ5มากกว่า2ฉะนั้นคำตอบสมเหตุสมผลข้อนี้ตอบ5ตัวถูกต้องค่ะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ พลอยหยอดกระปุกออมสินไปแล้ว7บาท ยังเหลือเงินอีก2บาท เดิมพลอยมีเงินกี่บาท พลอยหยอดกระปุกออมสินไปแล้ว7บาท ยังเหลือเงินอีก2บาท เดิมพลอยมีเงินกี่บาท หลังจากที่เราอ่านโจทย์แล้ว เราได้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าเดิมพลอยมีเงินกี่บาท คราวนี้เรามาดูสิคะว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง โจทย์เขาให้พลอยหยอดกระปุกออมสินไปแล้ว7บาท ยังเหลือเงินอีก2บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ คราวนี้เด็กๆดูโจทย์แล้วสามารถ วิเคราะห์ได้ไหมคะว่าเราจะหา คำตอบได้โดยการบวกหรือว่าการลบคะ เป็นการหา ของเดิมนะคะ หาเงินจากเดิมที่เคยมีอยู่นะคะ หลังจากที่หยอดไปแล้ว7บาทเนี่ยยังเหลืออีก2บาทนะคะ ถามหาเมื่อก่อนนะคะ มีเท่าไหร่นะคะ สามารถหาได้โดยวิธีการ บวกนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ7บวก2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต้องมีช่องว่างตรงนี้นะคะ นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวนี้ ลองหาคำตอบดูนะคะ7บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ ตอบ9ค่ะ ถูกต้องค่ะ9หน่วยคืออะไรคะ บาท คราวนี้เราดูสิคะว่าตอบ9บาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ9เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะ มีค่ามากกว่า7นะคะ อันนี้เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ โจทย์ข้อที่4นะคะ อ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลย มีสุนัข6ตัว เป็นตัวผู้3ตัว เป็นตัวเมียกี่ตัว มีสุนัข6ตัว เป็นตัวผู้3ตัว เป็นตัวเมียกี่ตัว หลังจากอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราดูสิคะโจทย์เขาถามหาอะไร โจทย์เขาถามว่าเป็นตัวเมียกี่ตัวนะคะ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะ มีสุนัข6ตัวเป็นตัวผู้3ตัว นักเรียนสังเกตดูข้อนี้นะคะ มีสุนัข6ตัวเป็นตัวผู้3ตัวเป็นตัวเมียกี่ตัว มันเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะคะเมื่อโจทย์เป็นการเปรียบเทียบนะคะ วิธีการหาคำตอบนะคะเราหาคำตอบได้โดยการลบนะคะ จำไว้เลยนะคะถ้าเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะคะนักเรียนสามารถหาคำตอบได้โดยการลบนะคะ คราวนี้เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า6ลบ3เท่ากับเท่าไหร่6ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ3หน่วยคือตัว คราวนี้เรามาดูสิคะว่า คำตอบของเราสมเหตุสมผลไหม3มีค่าน้อยกว่า6นะคะเป็นการลบนะคะการลบนะคะคำตอบนะคะต้องน้อยกว่าสิ่งที่โจทย์ กำหนดให้มานะคะ3มีค่าน้อยกว่า6นะคะฉะนั้น คำตอบสมเหตุสมผลนะคะข้อนี้ถูกต้องนะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ อ่านโจทย์ตามครูเลย แม่ซื้อปลามา8ตัว แมวฆ่าไปกิน1ตัวเหลือปลากี่ตัว แม่ซื้อปลามา8ตัว แมวฆ่าไปกิน1ตัวเหลือปลากี่ตัว หลังจากอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะและสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือ เหลือปลากี่ตัวนะคะโจทย์ถามว่าเหลือปลากี่ตัว คราวนี้เรามาดูซิโจทย์ให้อะไรเรามา โจทย์ให้มาว่าแม่ซื้อปลามา8ตัว แมวคาบไปกิน1ตัวนะคะ หลังจากอ่านโจทย์แล้วนะคะเราดูซิคะ ซื้อปลามาเนี่ย8ตัว แมวคาบไปกินแปลว่าจำนวนปลาของเราต้อง ลดลงใช่ไหมคะเมื่อมันลดลงนะคะเราสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีการ ลบนะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 8ลบ1เท่ากับเท่าไหร่นะคะ8ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ ตอบ7ตัว บางคนนะคะตอบไวมากเลยนะคะเก่งมากนะคะเราต้องฝึกคิดนะคะเด็กๆ7เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ เมื่อมันเป็นการลบคำตอบ7มีค่าน้อยกว่า8นะคะฉะนั้นคำตอบสมเหตุสมผลนะคะ7จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อันนี้มาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะอ่านโจทย์ตามคุณครูเลย ออยมีดินสอ5แท่ง อุ้มมีดินสอ3แท่ง ออยมีดินสอมากกว่าอุ้มกี่แท่ง ออยมีดินสอ5แท่ง อุ้มมีดินสอ3แท่ง ออยมีดินสอมากกว่าอุ้มกี่แท่งนะคะ เด็กๆดูซิโจทย์เขาถามว่า ออยมีดินสอมากกว่าอุ้มกี่แท่งนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คราวนี้โจทย์ให้อะไรเรามาคะ โจทย์ให้มาคือออยมีดินสอ5แท่ง อุ้มมีดินสอ3แท่ง หลังจากที่เราดูสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ เราพิจารณาการหาคำตอบนะคะ ออยมีดินสอ5แท่งอุ้มมีดินสอ3แท่งนะคะก็ถามว่าออยเนี่ยมีดินสอมากกว่าเท่าไหร่เนี่ยคนชื่อออยนะคะอันนี้ครูจำลองให้คือดินสอของออยนะคะ อันนี้คือดินสอของอุ้มนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อเรามาวางเปรียบเทียบกันแล้วนะคะเราจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะสังเกตง่ายๆนะคะถ้าโจทย์ถามหาบุคคลคนแรกนะคะแล้วมีคำว่ามากกว่าตามมานะคะมันเป็นการเปรียบเทียบครูเคยบอกแล้วว่าการเปรียบเทียบนะคะเราสามารถหาคำตอบได้โดยการลบนะคะสามารถเขียนเป็น ประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ5ลบ3เท่ากับเท่าไหร่นะคะ5ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ มีอยู่5หักออก3เหลือ2นะคะเหลือ2หน่วยคือ แท่งนะคะดินสอ คราวนี้เรามาดูสิคะ คำตอบสมเหตุสมผลไหมคะ2กับ5เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว2มีค่าน้อยกว่า5นะคะเป็นวิธีการหาคำตอบโดยการลบนะคะ2น้อยกว่า5ฉะนั้น2เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ฝากอีกเทคนิคหนึ่งนะคะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะลบยังไม่เก่งหรือว่าบวกยังไม่เก่งนะคะเราสามารถใช้นิ้วมือของเราทั้ง10นิ้วเนี่ย นับได้นะคะไม่เป็นไรนะคะเราเพิ่งอยู่ป.1 เองนะคะเราสามารถใช้นิ้วมือนับหรืออาจจะมีสิ่งของก็ได้นะคะคราวนี้ ไปสู่ช่วงกิจกรรมเพิ่มพลังสมองนะคะเพิ่มพลังสมองเราต้องฝึกคิดนะคะฝึกคิดสมองเราทำงานเมื่อมันทำงานนะคะเราก็จะเก่งขึ้นนะคะ ครูกำหนดโจทย์ให้มานะคะเด็กๆดูซิว่าสิ่งที่ถูกต้องนะคะเป็นบัตรภาพที่1หรือว่าบัตรภาพที่2นะคะ ดูโจทย์นะคะ ฉันเลี้ยงนก6ตัว บินหนีไป3ตัวเหลือนกกี่ตัว เด็กๆดูนะว่ามันหาคำตอบได้จากการบวกหรือการลบนะคะคนไหนตอบ1ชู1นิ้วคนไหนตอบ2ชู2นิ้วนะคะ คำตอบก็คือ2นะคะ2นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะอะไรฉันเลี้ยงนก6ตัวบินหนีไปนะคะนกมันบินหนีไปนะคะมันต้องเหลือจำนวนน้อยลงนะคะ ฉะนั้น6ลบ3จึงมีค่าเท่ากับ3นะคะคราวนี้ข้อต่อไปกันเลย กบอยู่ในสระ7ตัวกระโดดเข้ามาอีก1ตัว รวมมีกบกี่ตัว กบอยู่ในสระ7ตัวกระโดดเข้ามาอีก1ตัวรวมมีกบกี่ตัว อย่าลืมนะครูเคยบอกไปเมื่อข้างต้นมีคำว่ารวมคำว่ารวมนี้เป็นวิธีอะไรนะ บางคนได้คำตอบแล้ว คนไหนได้คำตอบช่องที่1ชู1นิ้วนะคะ ช่องที่2ชู2นิ้วนะคะ ได้คำตอบคือช่องที่1เก่งมากนะคะ ครูเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเจอคำว่ารวม รวม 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 รวมนะคะจำนวนมันต้องเยอะขึ้นแน่นอนนะคะ เมื่อมันเยอะขึ้นเราหาคำตอบได้โดยการบวกนะคะ ฉะนั้น7บวก1เท่ากับ8นะคะ ช่องที่1ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ นิดเลี้ยงแมว10ตัว เป็นตัวผู้7ตัว เป็นตัวเมียกี่ตัว นิดเลี้ยงแมว10ตัว เป็นตัวผู้7ตัว เป็นตัวเมียกี่ตัว ถามถึงตัวผู้และถามถึงตัวเมีย เหมือนคุณครูเคยสอนมาแล้วนะ เป็นวิธีอะไรนะ ใครตอบ1ชู1นิ้ว ใครตอบ2ชู2นิ้วนะคะ คำตอบก็คือ2นั่นเองแผ่นภาพที่2นะคะ ได้เป็น10ลบ7เท่ากับ3นะคะ มันเกิดการเปรียบเทียบครูเคยบอกไปแล้วนะคะ เมื่อเกิดการเปรียบเทียบ เราต้องหาวิธีการโดยการลบนั่นเอง ฉะนั้นคำตอบก็คือ10ลบ7เท่ากับ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหม ง่ายไหมคะบางคนก็อุ้ยง่ายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ทั้งหมด10ข้อนะคะ เหมือนที่สอนมาเลย อาจจะเปลี่ยนแค่เล็กน้อยนะคะ ใครที่ตั้งใจดูนะคะ ขอให้ได้เต็ม10ไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะคะ สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าอะไร ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย